ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มานี่ อะไรเอ่ย แซ่บๆ อ่า หม่อน หม่อนเบอร์รี่ นะครับ นี่ หวานนะครับ ต้นนี้หวาน นะ ใครหิวบ้าง เนี่ย หม่อนเบอร์รี่ครับ หม่อนเบอร์รี่นะครับ หวานมาก หวานเจี๊ยบเลย นะครับ วันนี้มะขามป้อม อันนี้เขาสั่งโลหนึ่ง ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นไง อืม มาเดี๋ยวก่อน ผมไม่ชอบกินลูกใหญ่ มันแข็ง ชอบลูกเล็กๆ นะ อ่า แซ่บๆกันนะครับ อืม อืม อร่อย อืม มาครับ ใครหิวบ้างเวลานี้ อร่อยมาก ผมลองปกติจะใส่พริกเกลืออย่างเดียวนะครับ พริกน้ำตาลเกลือ วันนี้ ใส่รสดี เออ รสดีหวานน่ะ อร่อยอ่ะ อืม วันนี้เลยลองใส่รสดี อืม อืม ฮะ แซ่บๆ หม่อนเบอร์รี่
ไหน
ได้เหงื่อเลยนะ อากาศเริ่มหนาวแล้วได้เหงื่อเลยนะ กินอันนี้แล้วได้เหงื่อนะครับ เพื่อนๆ ได้เหงื่อได้เหงื่อ อืม แซ่บๆ นะครับ มา ใครยังไม่ได้กิน วันนี้เขาสั่งหนึ่งโลครับ หนึ่งโลนะครับ หนึ่งกิโล เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาเอานะครับ เนี่ย ลูกเล็กๆ เปลือกมันไม่แข็ง ชอบ นะ อันนี้มันจะแข็ง เนาะ ถ้ามันแข็งเกินไป ฟันไม่มีเคี้ยว นะ เนาะ ยั่วๆ อีกหนึ่งคำ เดี๋ยวเวลาเกิน <laughs> เดี๋ยวเวลาเกิน อืม อ่ะ อร่อย อร่อย อืม พริกเกลือเยอะๆ เยิ้มๆ เนาะ อืม จะออกเปรี้ยวๆ ฝาดๆ นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเวลาเกินกับหม่อนเบอร์รี่มะขามป้อมนะครับ กับพริกเกลือยั่วๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีปังๆหมั่นๆนะครับ มีความสุขทุกๆคนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ